ฟาร์มเฮาส์ Rich คุณมีประโยชน์ที่ดีให้คุณเลิฟคลินิกครับ
สำหรับ ผู้ชอบกาแฟมาเลือกดื่มกาแฟสูตรเฉพาะของอาจารย์วิโรจน์ที่ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลและยังเข้มด้วยส่วนผสมของสารสกัดเห็ดหลินจือและเกากี้ที่หอมน่าทานรสชาติเข้มข้นหวานมันอร่อยกลมกล่อมถูกใจคอกาแฟแน่นอน อร่อยได้ทุกวันจะทานคู่กับเบเกอรี่หรือขนมที่เราชอบก็ได้ อร่อยกลมกล่อมแบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลและยังมีสารสกัดเห็ดหลินจือและเกากี้อีกด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษกาแฟอาจารย์วิโรจน์สี่กล่องปกติ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท พิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉพาะ ยี่สิบ ท่านแรกแถมฟรีอีก สอง กล่องโทรด่วนที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ทั้งหมด หก ชิ้น จากปกติ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ลดกว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ได้เวลาจัดใหญ่คนอร์คัพโจ๊กสูตรใหม่ เพิ่มเนื้อหมูสามเท่า อร่อยเต็มคำ ประโยชน์เต็มคัพ คนอร์คัพโจ๊กอิ่มอร่อยทุกเวลา
เอารถไปจำนำทะเบียนที่ศรีสวัสดิ์สวนสลาสีส้มดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ อนุมัติให้ผมหน่อยสิครับ
ได้ค่ะ
อนุมัติเร็ว วงเงินสูง ว้าว คิดให้ครบเร็วสูงดอกต่ำจบที่ศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ หรือธนาคารออมสินศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ
ลาซาด้าสิบสิบช็อปสิบสิบที่ลาซาด้า flash sale สูงสุดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งวัน ลดทุกสองชั่วโมงวันเดียวเท่านั้นกับโปรลาซาด้าสิบสิบ flash sale ลดหนักทั้งวันสิบตุลาคมนี้โหลดแอปแล้วช็อปเลย
ถ้ากลิ่นอับชื้นทำให้ชุดคุณไม่ดึงดูดจัดการด้วย Fine Line ปรับผ้านุ่ม Elegant Series ที่มี เอฟ เอ็กซ์ Tech พร้อม Fruit Serum ช่วยลดต้นเหตุของกลิ่นอับชื้น ด้วยพลัง Fine Line ปรับผ้านุ่ม Elegant Series
อยากลองเบอร์ดี้ลาเต้หน่อยไหม ใช้กาแฟคุณภาพ ผสมนมสดแท้ น้ำตาลลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ว้าว อร่อยลงตัว อยากให้ลองอ่ะ เบอร์ดี้ลาเต้ นุ่ม หวานมัน
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
เทพไทยให้ใช้แค่นิดเดียว ไม่คิดว่าปากจะสะอาดครับ แต่พอลองใช้ปุ๊บ เฮ้ยปากสะอาดไม่น่าเชื่อ สะอาดทั่วทั้งช่องปากเลยครับ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นใช้นิดเดียว ยาสีฟันไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ปากสะอาดจริง ๆ ครับ
จัดเต็มปาร์ตี้ คริสปี้พายนะครับ อืม หวานเค็ม อร่อย ฟินไม่หยุด หวานเค็มเต็มรสคำเดียวจบ ปาร์ตี้คริสปี้พายฟินด้วยกันฟันก็เยอะ Shopee สิบสิบ Brand Festival ราคาน่าทุบมีครบทุกแบรนด์ดังแจกส่วนลดจาก Shopee Mall สูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาท แบรนด์ดังที่ แถมส่งฟรี ไม่มีขั้นต่ำด้วย ยี่สิบเก้า กันยายน ถึง สิบ ตุลาคมนี้ช็อปเลยที่ Shopee
ปกป้องคนที่คุณรักจากแมลงพาหะของโรคร้ายชิลท็อกซ์กำจัดแมลงสาบพาหะโรคท้องร่วง ยุงลายพาหะไข้เลือดออก พิเศษ หกสิบเก้า บาท วันนี้ถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการ
Farmhouse Royal ทเวลฟ์ Grain นุ่ม Rich คุณประโยชน์ดีๆให้คุณ love ขึ้นอีกขั้น
ทั้งหมดหมาซนจัด งานท่วมจัด จะแบบไหนก็ Plus ดัชชี่โยเกิร์ตแนวใหม่มีดีที่โปรไบโอติก แอล พี ซี สามสิบเจ็ด ใหม่ดัชชี่ Plus
นีเวียลูมินัส หกสามศูนย์ ช่วยลดเลือนฝ้าแดดทั้งสามมิติ ดูตื้นขึ้น ดูจางลง ดูเล็กลง เห็นผลใน สี่ สัปดาห์นีเวียลูมินัส หกสามศูนย์ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่วัตสันวันนี้ถึง หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มีประโยชน์จัง เราเหรอ เปล่า อิชิตันกรีน จี เอ็กซ์ ขวดเนี้ยมีประโยชน์ใหม่อิชิตันกรีน จี เอ็กซ์ วิตามินซีและ A อร่อยสดชื่นได้ประโยชน์
สนับสนุนโดยท้องอืดเคี้ยว แอร์ เอ็กซ์ แอร์ เอ็กซ์ ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ไฟไลน์ปรับผ้านุ่มสะอาดกำจัดกลิ่น
เกิดมาทั้งชีวิตเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าจะมีพายุเกิดขึ้นกลางหมู่บ้านแบบนี้นะเขามีการปล่อยคลิปกันหลายภาพหลายมุมแล้วนะและเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปสำรวจความเสียหายของหมู่บ้านที่ถูกพายุงวงช้างพัดถล่มนะครับไปดูคลิปของเขาภาพนะ
พายุหมุนอยู่หน้าบ้านเลยอ่ะ ไปไปไป หลวงพ่อฤาษีช่วยด้วยนะคะ อย่าให้มันมาตรงบ้านหนูนะนี่ตรงหน้าบ้านเลยอ่ะ โอ๊ย ให้มันไปไกลๆนะคะ โอ๊ยแต่อย่าไปตรงบ้านตรงนั้นเลยหยุดได้ไหมอ่ะ เฮ้ยไม่เคยเห็นในชีวิตเลยอ่ะ
หลังคาไปอยู่ใต้โต๊ะลิลินไปใต้โต๊ะ ไอ้โบมาทางนี้แล้วไปไอ้เติ้ล
กลัวแล้ว
โอ้โหคุณมันระทึกจริงๆนะฮะได้ยินที่เขาพากย์เสียงไหมบอกโคตรน่ากลัวเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือคุณ
นะฮะเห็นมันมาไกลๆจากลานดินสักพักหนึ่งมันพุ่งเข้ามาในหมู่บ้าน
แล้วปกติอะเราเห็นแบบนี้ตามต่างจังหวัดถูกไหมนี่เราไม่คิดว่าจะเห็นแบบสมุทรปราการใกล้กรุงเทพแล้วกลางหมู่บ้านแบบนี้
ครับ เออนะฮะคือมีภาพมีคลิปอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปมันเริ่มทยอยปล่อยออกมาเรื่อยๆแล้วนะฮะเพราะว่ามีคนถ่ายได้หลายมุมนะครับส่วนนี้อีกมุมหนึ่งชาวบ้านก็ถ่ายเอาไว้ขณะที่พายุหมุนมันพัดเอาบ้านหลังหนึ่งที่สร้างอยู่กลางลานดินกว้างตรงนี้โอ้โหถูกหอบเอาไปทั้งหลังคาเลยแล้วก็มันก็แบบพัดถล่มต้นไม้และดึงเอาเศษดินเศษก้อนหินเนี่ยปลิวขึ้นไปบนอากาศ
อืม
เขาบอกโอ้โหไม่เคยเห็นเลยเพิ่งเคยเห็นครั้งนี้ในชีวิตเลยมันเกิดขึ้นที่ลานดินกลางเมือง
ใช่ค่ะ
คุณตอนแรกเรานึกว่าพายุจะเกิดตามแบบทะเลตามชายทะเลอะไรต่างๆเหล่านั้นใช่ไหมมันไม่ใช่แล้วคุณมันเกิดขึ้นกลางหมู่บ้านกลางเมืองอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ
อ่ะเราต้องดูก่อนว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไหนพายุมันเริ่มก่อตัวบริเวณที่ดินว่างเปล่าข้างหมู่บ้านท้ายซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหกย่านพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงหกโมงเย็นนะฮะอย่างที่เห็นไปขนาดของพายุนะคุณตอนแรกนะมันเล็กกว่านี้แล้วมันค่อยๆก่อตัวหมุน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 
อืม
จนกระทั่งมีแรงในการหอบยกสิ่งของหลังคาบ้านปลิวเศษดินเศษไม้อะไรปลิวขึ้นสู่อากาศแล้วก็สร้างความแตกตื่นให้กับคนที่พักอาศัยในหมู่บ้านเพราะว่ามันต้องลุ้นน่ะ
ค่ะ
ลุ้นว่าพายุตัวเนี้ยมันจะเคลื่อนที่มาถึงหมู่บ้านยังไง
อืม
และมันจะมาถล่มหมู่บ้านยังไงบ้างนะครับทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับหนึ่งในคนที่ถ่ายคลิปได้คือแม่ค้าส้มตำนะคุณนะถ่ายคลิปพายุงวงช้างจากชั้นบนของบ้านเธอเนี่ยเปิดใจบอกว่าตอนถ่ายไปก็ภาวนาขอให้หลวงพ่อฤาษีช่วยคุ้มครองด้วยนะครับเธอเล่าว่ายังไงบ้างฟังเสียงเธอนะ
ค่ะ
นะเพราะว่าเราได้ยินเสียงมาตกในหมู่บ้านนะคุณแผ่นเหล็กขนาดใหญ่น้ำหนักมากกว่าร้อยกิโลกรัมอะ
ค่ะ
พายุมันยังหอบมาตกในหมู่บ้านได้เลยนะครับต้นไม้รถยนต์บ้านเรือนประชาชนเสียหายจำนวนมากนี่ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจความเสียหายจากเจ้าลมพายุตัวนี้ที่ปรากฏการณ์ลมหมุนที่เกิดขึ้นในคลิปนี้ว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้
ค่ะ
มันเป็นสัญญาณเตือนก่อนฝนตกหนักกรณีที่เกิดขึ้นในพื้นที่ซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหกเมื่อวานตอนเย็นนี้เรียกว่ากัสนาโด
อืม
หรือลมแรงใช้ระยะเวลาในการเกิดเนี่ยไม่นานโดยความเร็วลมชนิดนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วมากนะคุณนะ
ใช่ค่ะ
คุณลองคิดดิขับรถเนี่ยร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วแค่ไหนแล้วลมพายุตัวนี้มันมาแบบร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ
ค่ะ
เขาบอกว่ามันเป็นการก่อตัวขึ้นบนผืนดินได้
อืม
นะฮะต้องดูนะว่าเมฆข้างบนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ระหว่างเมฆกับพื้นดินเนี่ยมันจะอาจจะมีพวกความกดอากาศเนี่ยทำให้เกิดการหมุนการม้วนตัวของเจ้าพายุลูกนี้ได้ไม่ใช่เกิดเฉพาะในทะเลเท่านั้น
อืม
อืม
กลัวเหมือนกันนะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกไหมอะค่ะ
ครับ
อ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวหลังจากข่าวกีฬาเนี่ยนะคะมาดูเหตุนี้หน่อยค่ะเป็นเหตุที่คนร้ายเนี่ยนะมาบุกแทงหนุ่มวัยเบญจเพส
ครับ ครับ
เกิดขึ้นแถวแถวย่านประชาชื่นแล้วมีคนเห็นเหตุการณ์นะเขาบอกว่าคนก่อเหตุสองคนนะนะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ตามหาผู้ชายวัยยี่สิบห้าปีคนนี้พอเจอแล้วอ่ะก็แทงจนตายเลยเป็นเหตุสลดเดี๋ยวกลับมาติดตามกันแต่ว่าตอนนี้ติดตามข่าวกีฬาก่อนนะคะคุณเจวรปัตรรออยู่ค่ะ
ครับ
ยี่สิบ สโมสรมีการจัดอันดับว่ามีนักเตะ ค่าตัวรวมกันนะครับมูลค่าแพงที่สุดเนี่ยเป็นสองทีมจากแมนเชสเตอร์ที่ติดอันดับหนึ่งและก็สองนะครับ เดอะมิเรอร์สื่อดังของอังกฤษนะครับออกมาเปิดเผย ยี่สิบ สโมสรฟุตบอลทั่วโลกที่มีมูลค่าผู้เล่นในทีมรวมกันแพงที่สุดในโลกปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นอันดับหนึ่งนะครับมีมูลค่าทีมสูงที่สุด โดยมากถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ล้านปอนด์นะครับหรือว่าเป็นเงินไทยเนี่ยคือ ห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาทอันดับสองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ก็ได้ไป หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ ล้านบาทนะครับขออภัยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับสิบสี่ ล้านปอนด์นะครับก็เป็นเงินไทยเนี่ย ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทส่วนที่สามในเชลซีนะครับแม้ว่าจะเป็นสโมสรที่ใช้เงินซื้อนักเตะเป็นจำนวนมากแต่มูลค่าทีมรวมกันเนี่ยกลับไม่ถึง หนึ่งพัน ล้านปอนด์ ก็มีมูลค่านะครับเก้าร้อยสี่สิบหก ล้านปอนด์เป็นเงินไทยเนี่ย สี่หมื่นสามพัน ล้านบาทส่วนอันดับอื่นๆครับ ที่สี่เป็นบาร์เซโลนาที่ห้าบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ที่หกเป็นลิเวอร์พูลส่วนควันหลงเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนยูเสมอกับเอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่ง เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานกุนซือปีศาจแดงก็เข้ามาชมเกมพร้อมกับทางคาบิบ โนมาโกเมดอฟนะครับ นักกีฬา เอ็ม เอ็ม เอ ชื่อดังซึ่งเซอร์อเล็กก็ได้ตั้งคำถามถึงการตัดสินใจให้ทางคริสเตียโนโรนัลโดเป็นตัวสำรองซึ่งหลังจบเกมเนี่ยมีคลิปที่ทั้งคู่นะครับได้พูดคุยกันในวงก็มียูเซนโบมีแพทริกเอบราด้วยนะครับอดีตนักเตะของแมนยูซึ่งเซอร์เล็กเนี่ยบอกกับคาบิบว่า ควรจะส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเสมอนะครับส่วนแอนดรอส ทาวเซนแนวรุกของทัฟฟี่สีน้ำเงินที่ได้เสื้อของโรนัลโดหลังจบเกมก็บอกว่าเบื้องหลังกว่าจะได้มาได้ไม่ง่ายเลยนะครับต้องตามขอเสื้อ สามถึงสี่ ครั้งแถมได้ยินโรนัลโดเนี่ยบ่นเป็นภาษาโปรตุเกสด้วยสุดท้าย โรนัลโดบอกว่าเดี๋ยวจะเอามาให้นะครับข้างในก็ยืนรอที่หน้าห้องแต่งตัวก่อนจะมีคนนำมาให้ครับ ส่วนวัตฟอร์ดน้องใหม่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศแต่งตั้งคาริโอรานิเอรีกุนซือจอมเก๋าชาวอิตาลีเข้ามาทำหน้าที่แทนซิสโกมูนยอสที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งรานิเอรีก็ว่างงานหลังจากอำลาซามโดเรียเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาก็คาดว่าจะเริ่มงานนัดแรกในพรีเมียร์ลีกที่วัตฟอร์ดจะเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลวันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคมนี้หลังจากโปรแกรมทีมชาติซึ่งถือเป็นโค้ชคนที่ สิบห้า ในรอบ สิบ ปีหลังสุดของวัตฟอร์ดด้วยครับ ส่วนคีลิยัน เอ็มบัปเป้ตัวรุกของปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ออกมายอมรับว่าเคยบอกกับต้นสังกัดว่าต้องการย้ายออกจากทีมเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาปัจจุบันเขาอายุ ยี่สิบสอง นะครับกำลังจะหมดสัญญากับเปแอสเชหลังจากจบซีซั่นนี้และยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องของการต่อสัญญาใหม่ซึ่งช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดและสุดท้ายเนี่ยดีลนี้ก็ไม่เกิดขึ้น ส่วนเรื่องของ ยูเอฟ่า หรือว่าสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปออกแถลงการที่ลงนามร่วมกับ สิบ ลีกฟุตบอลหญิงชั้นนำทั่วทวีปเพื่อแสดงจุดยืนว่าไม่เห็นด้วยกับการที่ฟีฟ่าเตรียมจะปรับปฏิทินการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายของฝ่ายชายจากเดิมทุกๆสี่ปีมาเป็นสองปีแถลงการระบุว่าผลกระทบหากฟุตบอลโลกชายนะครับอาจต้องมาแข่งขันในช่วงซัมเมอร์เดียวกับบอลหญิงชิงแชมป์โลกและก็โอลิมปิกเกมส์ซึ่งเป็นสองรายการสำคัญของฝ่ายหญิงอาจทำให้ความสนใจน้อยลงและก็ชะลอการเติบโตของวงการซึ่งมีห้าข้อนะครับที่สำคัญนะครับซึ่งเขาก็ส่งไปแล้วในแถลงการ ส่วนแกเรธ เซาธ์เกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษตัดสินใจเรียกเบนชิเวลแล้วก็ทัมมี่อับราฮัมเข้ามาเสริมทีมเตรียมสู้ศึกบอลโลกรอบคัดเลือกที่เยือนอันดอร่าในวันที่ เก้า ตุลาคมแล้วก็เจอกับฮังการี สิบสอง ตุลาคมชิเวลมาแทนที่ของรีซเจมส์ที่ขอถอนตัวไปหลังจากบาดเจ็บส่วนอับราฮัมนะครับก็เข้ามาเสริมทัพหลังจากทำผลงานยอดเยี่ยมให้กับโรม่าทำไปแล้วสองประตูกับสองแอสซิสต์จากการลงสนามเจ็ดนัดในกัลโช่เซเรียอาครับ ส่วนความเคลื่อนไหวของบอลไทยมีนัดกลางสัปดาห์เริ่มจากวันนี้เลยนะครับคู่ที่น่าสนใจเมืองทองยูไนเต็ดอันดับสิบเอ็ดพบกับหนองบัวพิชยะอันดับสิบเวลาหนึ่งทุ่มเกมนี้ครับก็มีแฟนบอลเข้าชมได้แล้วนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุสนามซึ่งเมืองทองของมาริโอยูรอฟสกี้เพิ่งจะแพ้เกมแรกนะครับในฤดูกาลให้กับการท่าเรือนัดนี้นำโดยวิลเลียมป๊อปที่ยิงไปแล้วสี่ลูกแล้วก็อดิศักดิ์ไกรสอนส่วนหนองบัวของทางโค้ชวังตั้งเป้าหมายแม้ว่ามาเยือนก็ต้องเอาสามแต้มเหมือนกันนะครับผลงานล่าสุดนะก็เปิดบ้านชนะโปลิสเทโรไป หนึ่งศูนย์ อีกคู่หนึ่งหกโมงเย็นโปลิสเทโรจะพบกับชลบุรี เอฟ ซี ส่วนวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียเมื่อวานนี้ในรอบก่อนรองชนะเลิศ ทางนครราชสีมา วี ซี เอาชนะ